สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องอ่ะแม่ครัวพารวยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อค่ะ อ้าววันนี้ มีอาจารย์ใจบุญเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าเซียนใจบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นถือเลขมาหกสิบงวด ต่อกันแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง เอาแม่ครัวก็ตื่นเต้นแล้วได้ยินว่าหลายงวดเนาะ ก็ฟ้าวขอแนวทางน้ำเพิ่นตัวบัดนี้แม่ครัว อาเจ้าสิไปอยู่ไสข่อยก็ต้องขอมาให้ เอฟ ซี ข่อยล่ะ เอาเพิ่นก็ได้ว่าโอ้ยอดอ่าทนบ่ไหวละหลานยันได้ให้แม่ครัวอีหลีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเอาให้เด้แม่ว่าซั่นดอกแม่ถือได้หลายแม่บ่ทำบุญบ่ได้เด้ว่าแม่ต้องเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่ถือดีว่าซั่นดอกแม่ครัวว่า ยาย พี่น้องเพิ่นละใจอ่อนบัดนี้เออ เพิ่นเพิ่นเห็นแม่ครัวเว้าจังซี่อุ้ยแม่นบ่เฮือซั่นเว้ยแม่ถึงได้หลายแม่บ่เฮ็ดบุญนั่น อันทางแนวทางตัวเลขแม่บ่ได้ดีว่าซั่นดอก <laughs> แม่ครัวล้อเพิ่นเล่นนะ <laughs> เพิ่นเราอุ้ยเออแม่ก็คิดว่าจังซั่นล่ะคันว่าจังซั่นเอาแม่สิให้แนวทางตัวเลขสัมภาษณ์พะนะเออเอาพี่น้องเข้าไปฟังนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเว้าแนวใดรอบนี้งวดว่าหันเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือ แม่นเบอร์นี่บ่เนาะบางหันสายซ้อนหลายหลายพี่น้อง
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลค่ะแม่บุญบอกค่ะ
จ้า
อ่าแม่บุญชลบุรีเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
อ้าว ได้ยินข่าวว่าแนวทางของแม่เดินดีเดินยาวถือมาหาสิบหกสิบงวดไว้แม่ครัวก็อดใจบ่ไหวตัว
จ้า แม่ก็ถืกมาตลอดแต่แต่บ่ได้ถืกหลายถืกเที่ยละสามหมื่นสี่หมื่น
โอ
ก็ได้หลายอยู่เที่ยหนึ่งได้แสนกว่า
้ โอ้ยเป็นแนวทางคำนวณหรือฝันหรือแบบใดแม่
กะ กะคำนวณมาใส่แน่กับเลขฝันส่วนมาก ส่วนมากสิ สิฝันแล้วก็ ฝันแล้วก็มานั่งคิดว่ามันสิออกตัวนี้มันก็ออกมาอีหลีอะนะ
โอ
ใช่กับ จังได้ล่ะมันบอกบอกบ่ถูกเนาะ คิดว่าเลขที่ออกตัวนี้คิดว่ามัก
ค่ะ
มันก็ออกเลย
ค่ะ คล้ายๆว่าสิคิดว่าอยากออกก็ออกอีหลีติแม่
เออมันก็คิดว่าคิดว่าตัวนี้ที่ออกมันก็ออกคล้ายๆกับมาคำฝันเขาพร้อมแหม
อืมแม่ถือมาหาสิบหกสิบงวดอีหลีติ
ถือมาตลอดเลยนับได้แม่เก็บเจ็ดสิบแล้วแต่ว่าที่นับนับได้นะหกสิบงวด
ปา ดแม่แบ่งปัน เอฟ ซี แบ่งปันแม่ครัวมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนำเด้อแม่แต่ละงวดละงวดเด้อแม่
แม่ก็เบิ่งอยู่ว่าสิบอกบ่เนาะก็ย้านมันบ่ออกเนาะก็แนวลางเที่ยมันมันก็บ่แน่นอนเนาะ
แม่นบ่มีผู้ใดมองเห็นดอกแม่
อืม อันทางฮู้ว่าซั่นก็โอ้ก็สิซื้อให้รวยผู้เดียวนั่นล่ะแต่ว่ามันลางเที่ยมันก็มองบ่เห็นว่าสิออกแท้บ่
ค่ะ บัดบัดบัดผลออกมาแล้วก็ออกอีหลีติแม่
เออผลออกมาแล้วก็ออกเลยถามตาถือเลขมันนี่ดนหลายปานใดแล้วตาว่าเอานับได้นี่หกสิบกว่างวดแล้วตาว่า
ป๊า
แล้วจดไว้
ดแม่ตะกี้ไปรีอยู่ไสคือบ่บอกพวกลูกแม่
อันบ่บอกผู้ใดดีแม่บ่บอกใครเลย
เว้ยเป็น
แม่ซื้อก็ซื้อเอาเลยน้ำอ้อมอ้อมแม่แม่แม่ก็บ่บอกดี
แสดงว่าเป็นจังบุญแม่ครัวอยู่ดินี่เนาะแม่เนาะ
จ้าแม่บ่บอกไผตาว่าอย่าไปบอกไผเด้อยายบ่ถือเขาสิด่าเพิ่นว่า
อุ๊ยสตาคืออันตาคือดีแท้บันแม่คือดีแท้แม่คันเฮามาบอกบุญอันพี่น้อง
จ้า จ้า
เอฟ ซี ผู้เพิ่นอันเป็นหนี้เป็นสินเว้าก็เว้ากันตามตรงเนาะแม่เนาะ
เออแต่ว่าผู้ผู้
เออผู้เพิ่นอยากได้เงินได้หยังไปใช้ไปสอยเพิ่นมีธุระจำเป็นอยากใช้สิหาเพิ่นถึกนำเฮาเพิ่นก็ว่าเฮาเป็นบุญเป็นนั่นเพิ่นดิแม่
เออ แม่นอยู่
ค่ะ
เออ
เอาแม่รอบนี้วันที่สิบหกนี่แม่ได้มาไปแม่
รอบนี้แม่ข้างล่างนะแม่ฟันวิ่งเจ็ด
เอา
ข้างล่าง
เดี๋ยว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 แม่วิ่งบนก่อนเพราะว่าลูกสิเขียนบนไว้แล้ว
เอาบนจี
แม่น
บนนี่แม่ให้สามตัวนำเด้อ
เอามีมีตัววิ่งบ่แม่
มีอยู่ตัววิ่ง
วิ่งบนก่อนเนาะ
วิ่งบนเก้าตัวเดียว
โอ้ยคือมาส้นกับแม่ครัวคักแท้เนาะบ้านนี่พี่น้อง เอฟ ซี
แต่แต่แม่แม่สิบ่ให้หลายตัวแม่สิให้ตัวเดียวขาดน้อยไปเลยสินะ
จะ อุ้ยแม่ดีแล้วแม่
จ้าวิ่ง
เอาเน้นที่เก้าเม็ดเดียวเอา
วิ่ง จ้า
ค่ะจับคู่แม่จับคู่
วิ่งเก้า จับคู่แม่ก็จับบ่ค่อยเป็นแหละแม่สิจับเอาไปใส่เลยว่าตำมักตัวใดหลักร้อยแม่มักแปดกับห้า
ค่ะเอาจับมาเลยแม่
แปดหนึ่งเก้าแล้วก็เอา
แปด แปด
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
แล้วก็เอาหาใส่เป็นห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งโอ้เลขเก่าแม่ครัวกับขี้ไล่ขี้ไล่
แล้วก็ แปดศูนย์เก้าตัวรอง
แปดศูนย์เก้าอ่ะแม่โอเค
อ่ะโตโตสุดท้ายมันเป็นเลขบ้านเลขที่แม่ฝันเห็นหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์บ่แม่
จ้าเอามีแค่นั้นแหละสี่คู่
ฝัน
จ้า
หนึ่ง ห้า ศูนย์อ่ะ ล่างแม่ล่างล่าง
จ้ะ ล่างเอาล่างแม่มันมีอยู่จ้ะสี่คู่เด้อ
ค่ะวิ่งล่าง
วิ่งล่างเจ็ด
เอาพี่น้องเจ็ดเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องวิ่งล่างเจ็ดเม็ดเดียว
อ่าจ้า บันนี้จับคู่เอา เลขส่วนเลขแม่เลขแม่ส่วนมากสิบ่มีกลับเด้อว่าตรงตรงใดกับตรงนั้นสังเกตแม่ซื้อมาหลายครั้งกับพี่แต่ ออกตรงๆบ่กลับจักเทีย
ตรงเลยบ่แม่บ่บ่กลับบ่ตัดบ่หยังเลยแม่นบ่
ส่วนมากแม่ซื้อไปแม่บ่ได้กลับ ซื้องวดก่อนหาหนึ่งเก้ากับหนึ่งเก้าเจ้ามือเขาว่าซื้อหวยยังไงซื้อไม่กลับเลยแล้วถูกด้วยอะ
อ่า
แม่สิบ่เคยกลับมันออกหาหนึ่งเก้าตรงๆ
ค่ะ ค่ะเอาแม่ บานนี้ฟัง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดเก้า
นะคะเจ็ดเก้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หนึ่งศูนย์ครูไอ้ไอ้นั่นครูร้อง
หนึ่งศูนย์
มีแค่สี่ครู
ค่ะ ตัวเด่นตัวมักที่สุดแม่ชุดใดแม่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
จ้ะ
เม็ดเดียวบ่แม่
อ่าเม็ดเดียวมักเจ็ดเก้าตัวเดียว
ข้างล่าง
จ้ะข้างล่าง
ข้างบนแม่ข้างบน
ข้างบนนี่แม่จะมักอยู่หนึ่งเก้าแค่นั้นล่ะ
แปดหนึ่งเก้า
จ้ะ
แปดหนึ่งเก้าเม็ดเดียว
จ้ะมักแปดหนึ่งเก้า
ถ้าแม่นถ้าแม่นตัดเลนสองตัวก็สิแม่นหนึ่งเก้าแม่นบ่แม่
จ้า
เอาพี่น้อง
ถ้าตัดเป็นสองตัวก็สิหนึ่งเก้า
อีแม่เล่าให้อีแม่เล่าให้ตั้งแต่ชุดสามตัวเด้อค่ะพี่น้อง
ให้แต่สามตัวส่วนมากเลขแม่จะเข้าแต่สามตัวมาตลอด
โอ้ย
แม่จะถือแต่สามตัวตลอด
ชุดเงินเต็มกระเป๋าไว้ไว้ตัวนี้
ถ้าถ้าถ้าคนมีตังค์ซื้อก็รวยแล้วเนาะแม่ก็บ่ได้ซื้อหลายจักเทียซื้อตัวละห้าสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทไปแน่
แต่ว่าถือมาแล้วหกสิบงวด
ถ้าถือถ้าถือว่างนั้นติดต่อกันเนาะลูกชายว่าแม่เขาสิว่าเจ้าเป็นอีหยังได้เจ้าถือเลขจังใดคือถือคักแท้สิบงวดซ้อน
อื
ถือ
ด
ลอตเตอรี่ถือกาแม่แม่ก็ลองซื้อว่ามันสิออกบ่นอซื้อเจ็ดหนึ่งไว้สิบเอ็ดใบก็ถือสิบเอ็ดใบทั้งหมดออกเจ็ดหนึ่ง
เอาลูกสิเขียนไว้ถูกมา จักจักงวดก็แม่
เออ ถือคักๆแต่สิบเอ็ดงวดซ้อน
สิบเอ็ดงวดติด
ถือทุกงวดทุกงวดทุกงวดเออถือทุกงวด
ถูกมาสิบเอ็ดถูกมาสิบเอ็ดงวดติด
อ่าถูกสิบเอ็ดงวดถูกทั้งถูกทั้งไอ้นั่นเนาะเขาซื้อแล้วก็ถือทั้งลอตเตอรี่ สองโตสามโตถือ
ค่ะ ยื
ถือแค่นั้น แต่รางวัลใหญ่ๆยังบ่เคยถือถือแต่สามตัวสองตัวนี่เท่าละสิบกว่าใบ ลางงวดก็
ค่ะ
ยี่สิบใบ ดิเจาะเจาะซื้อเอาแต่โตว่ามักซื้อมาก็ถือเลยจังซี่นะ
โอ้ถ้าคันว่ามักนี่คือถือเป๊ะโลดเนาะแม่เนาะ
เออถ้าว่ามักจังซี่ว่าจะเจาะซื้อจังซี่มันก็ได้โลดนะ
อุ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องชนเก้าของแม่ครัวชนที่เก้าของเจ๊ไม่ประสงค์ออกนามอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาเอาเบิ่งเบิ่งซอยกันพิจารณาซอยกันเฮาสิเป็นตัวเด่นตัวใด
จ้า จ้า จ้าที่แรกแม่แม่ก็ว่าสิบอกบ่โน
เนาะแม่
แม่ก็ซื้อเอาผู้เดียว
บ่ได้ดิแม่แม่ต้องใจอ่อนกับลูกเด้แม่
เออ
เพราะว่า
อ่าก็เลย
เออ
ก็เลยเห็นเอาเป็น มันจังใดบุญสัมพันธ์กันกับบ่จักมันถือกับตาสิเลยแล้วบอกเพิ่นก็ได้เพียเพิ่นได้พวกผู้เพิ่นมีทุนหลายเพิ่นก็ซื้อเอาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็อาจจะถือเพิ่นก็ได้เงินจังซี่เฮาก็ได้บุญจังซี่นะแม่คิดว่า
ค่ะสาธุสาธุแม่เด้อให้แม่อายุมั่นขวัญเงินอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อแม่ เดินทางไปไสกะแม่ให้ตลอดปลอดภัยเทิงไก่เทิงไก่เด้อแม่เด้อ
จ้า จ้า
จ้าสาธุขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
อ่าเดี๋ยวจังใดลูกจังสิโทรหาใหม่เด้อแม่เด้อ
จ้าเมื่อเมื่อที่ท้ายไปโทรมาอีกแค่นึงเด้อ
จ้าจ้าแม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ยินนำกันว่าแม่ถือมาหลายปันใดหกสิบงวดซ้อน แต่ว่าแต่โตติดติดกันมานี่ มีเท่าไหร่สิบเอ็ดงวดติดพะนะ ป๊าดแม่ครัวก็บ่เคย หุ้ยขันแม่นผู้จังนึงซื้อหลายๆสิรวยผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาเอาขอบคุณขอบคุณแม่บุญชลบุรีสมซื่อเพิ่นอยู่ดอก เอาเพิ่นสิแบ่งปันปันบุญให้เฮาพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะพิจารณาถ้ามักเฮาก็จังค่อยจัดบ่มักก็ถัดไปนี่ค่ะตัวถือของเฮาพี่น้องนี่นี่มันมันนำกันอยู่ได้สิเป็นตัวใดเฮาสิตัดเลนได้จังใดตัวถือของเฮาเด้อพี่น้องนี่เด้อ นี่ค่ะมีแปดมีเก้านี่ค่ะนี่นี่คือตัวตรงเป็นหลักสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้พี่น้องพิจารณา ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่า ตัวล่างของเพิ่นมาขัดกันคำเฮาจักหน่อยเพราะว่าของเฮาเป็นหลักสิบที่ห้าของเพิ่นเป็นหลักเจ็ด ที่หลักสิบเพิ่นก็ว่าของเพิ่นอ่าเป็นเลขแนวทางที่ตรงเด้อ่ะให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะเอา มักกะจัดบ่มักกะทัดไปทุกอย่างเป็นแค่แนวทางให้พี่น้องพิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ